คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา เมื่อพระองค์ทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใด และคนนั้นพอใจในมรรคาของพระองค์ แม้เขาล้ม เขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาว เพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าพยุงเขาไว้ พระเจ้าทรงรักความยุติธรรม พระองค์จะไม่ทอดทิ้งธรรมิกชนของพระองค์ และพระองค์จะทรงสงวนคนเหล่านั้นไว้เป็นนิจ องค์พระยาเวห์ทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์แก่คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ และยังทรงเมตตาประทานความรอดแก่ทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระบุตรของพระองค์ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงขยายความคิดเพื่อข้าพระองค์หลายได้มีความรู้และความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์ และเพื่อปากของข้าพระองค์หลายจะเปล่งสติปัญญาและจะพูดความยุติธรรมของพระองค์ทุกๆวัน ขอบคุณพระองค์สำหรับประสบการณ์ในฤทธิเดชของพระองค์ซึ่งข้าพระองค์หลายได้รับรู้ถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์พระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้า บรรดาความบาปผิดของข้าพระองค์หลายมีเท่าใด ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์หลายทราบถึงการทรยศและบาปของข้าพระองค์หลายด้วยเถิด เหตุเพราะมีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ใครก็ตามที่พูดว่าตนเองไม่มีบาปเลย คนคนนั้นก็ลวงตนเอง และสัจจะไม่มีอยู่ในผู้นั้นเลย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพระองค์หลายจึงขอถ่อมใจลงด้วยใจที่สำนึกผิด และขอยอมรับว่าหลายครั้งหลายคราที่ตกจากระดับอันควรจริงๆ และได้หันใจไปพัวพันกับการงานของเนื้อหนัง ก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ ภายในข้าพระองค์หลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ถึงแม้ว่าในหลายๆจังหวัดบนผืนแผ่นดินไทย ผู้คนมากมายยังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า บางก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล บางก็ต้องกักตัวเองรักษาอาการป่วยอยู่ที่บ้าน โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา เพื่อเห็นแก่ความรักที่มั่นคงของพระองค์ ขอทรงเหยียบพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ แต่ต้องรักษาผู้ป่วยทุกๆคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตลอดจนผู้ป่วยอื่นๆ อีกมากมายที่ทนทุกข์ด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เบียดเบียนอยู่ ข้าแต่พระเจ้า จะมีผู้ใดเล่าที่จะช่วยได้นอกจากพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น ขอพระองค์ทรงโปรดเทฤทธิเดชของพระองค์ลงมาเหนือบรรดาประชากรของพระองค์ในวันนี้ ขอให้เกิดเป็นหมายสำคัญ มีคนหายโรคอย่างอัศจรรย์ด้วยพระเมตตาของพระองค์ และมีคนบาปมากมายกลับใจใหม่ เปิดใจของเขาทั้งหลาย ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน